ญาณตนหรือว่า ทนงตนว่าเป็นกรรมฐาน เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ ด้วยแล้ว แล้วไม่ไม่มีสถานที่ หรือสิ่ง เป็นเครื่องหมาย ให้เป็น ความลงใจ ได้เลยว่าเป็นกรรมฐานนะเช่นทางโยกมเป็นต้นเนี่ย แต่ที่นั่งสมาธิภาวนา มันก็พอแก้ตัวได้สิ เพราะมันเป็นร่องรอยไง นอนอยู่ บนเสื่อบนหมอนทั้งคืนใครจะไปรู้ มันก็แก้ตัวได้ทั้งคืนทั้งวันนะ เช่นนอนนอนเอาจนนอนเอาให้ตายก็ได้ ออกมาแล้วก็มาอวดตัวว่าภาวนามาหลอกโลกว่าภาวนาก็ได้ แต่ถ้ายังกรม